สวัสดีครับ ตอนนี้ขณะนี้อยู่ภาคใต้ จังหวัดกระบี่ กระบี่ก็สวนปาล์มนะครับ ที่เห็นก็สวนปาล์ม ก็ ลูกไม่ค่อยมี นี่ครับ ให้ดูนะครับ ลูกมีแต่ว่าอยู่สูงมาก ใช้ไม้ขอยต้องต่อด้าม บรรยากาศ ร่มรื่นแจ่มใสน่าอยู่นะครับ ให้ดูทิวทัศน์ภาคใต้นะครับ ต่างกับที่ทุกครั้งที่ในคลิปเห็นแต่ในเมือง รถบรรทุก นี่เปลี่ยนบรรยากาศมาให้ดูครับ ภาคใต้ก็ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ผาดผ้ามาเดี๋ยวก็ ลงเล่นน้ำคลองได้สบายน้ำคลองนี้ ใสสะอาด มีฝายกั้นน้ำ ขนาดเล็กๆ นี่อยู่ที่อำเภอ ชัยบุรีนะครับ ต่อ กับ อำเภอเขาพนม มีปลาด้วยครับดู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  เนี่ยใต้กอไฟเนี่ย เดี๋ยวผมจะดำน้ำไปจับปลามาให้ดู ก็มีหน้ากากอันหนึ่งก็ เหล็กปลายแหลม อันหนึ่งก็ส่วนมากปลากุ้งอยู่ใต้กอไฟเนี่ย น้ำใสๆ มองแบบนี้ไม่เห็นต้องดำน้ำเข้าไปอยู่ อยู่ใต้เนี่ย ใต้กอไฟเนี่ย ปลากุ้งจะนอนอยู่ใต้นี้ สวัสดีเพื่อนๆชาว ติ๊กต็อก คนที่ผ่านมาทางนี้นะครับผ่านมาในช่องนี้ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพากย์ผมจริงๆครับนี่คือเสียงเสียงสดครับ ถึงไม่ไลฟ์สดก็สดนะครับ น้ำเย็นมากครับ ผมว่าบางคนที่เห็นคลิปมุกผมเห็นคลิปนี้บางคนไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้ผมเชื่อได้ ไม่เคยเห็นน้ำคลอง ที่ว่าร่มรื่นเย็นแบบนี้ผมเชื่อได้บางคนไม่เคยเห็นจริงๆนะครับผมเลยทำคลิปนี้มาอยากให้ คนบางคนที่ไม่ได้เจอ บรรยากาศแบบนี้ก็ได้ดูนะครับนี่คือบรรยากาศภาคใต้นะครับภาคใต้ จังหวัดกระบี่เชิญมาเที่ยวได้นะครับติดต่อมาที่ ติ๊กต็อก ผมได้เลยครับ ผมจะแนะนำทางให้นะครับ